สวัสดีค่ะ เบลนะคะ bellyly นะคะ วันนี้เบลจะมารีวิวรวบยอดนะคะ จากกิจกรรม Lancôme seven Steps in seven Days to Get Younger Skin นะคะ ซึ่งเบลเองก็เป็นหนึ่งใน สามสิบ ผู้โชคดีนะคะ ที่ได้ทดลองใช้เจ้า สอง ตัวนี้นี่ ขวดสีดำๆนี้ก็จะเป็น Lancôme Advanced GÉNIFIQUE Serum นะคะ ส่วนขวดสีเงินเงินฝั่งนี้ก็คือ Advanced GÉNIFIQUE Yeux Light Pearl นะคะ ซึ่งเป็น Eye Serum นะคะ ซึ่งเบลได้ทดลอง สอง ตัวนี้เป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด วันเต็มๆนะคะ แล้วก็วันนี้เบลก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการใช้เป็นยังไง ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ผลที่ได้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเบลขออนุญาตพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ก็ตัวแรกก็จะเป็น Lancôme Advanced GÉNIFIQUE Serum นะคะ เขาก็จะมาในขวดแก้ว ทรงเป็นเอกลักษณ์ของเขาแบบนี้เลยนะคะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่นะคะ แล้วก็เขามาในขวด dropper แบบนี้นะคะ ฝาข้างบนจะจมอยู่อย่างนี้นะ แล้วพอเราหมุนปุ๊บ มันจะค่อยๆโผล่ขึ้นมา พร้อมให้เราใช้งานได้ทันทีนะคะ แล้วเมื่อเราปิด เมื่อเราปิดฝานะคะ หมุนปิดปุ๊บฝาข้างบนก็จะจมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อดูดเนื้อผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอยู่ในหลอดนะคะ ส่วนเนื้อผลิตภัณฑ์เองเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ serum ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้เหนียวหนึบหนับจนหยดไม่ออกนะคะ แล้วก็ไม่ได้เหลวจนไหลเยิ้มนะคะ ก็พอใช้แล้วรู้สึกว่าผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ชอบทีเดียวนะคะสำหรับคุณสมบัติของ Advanced GÉNIFIQUE Serum นะคะ ทางแบรนด์เขาก็เคลมว่าช่วยในเรื่อง anti aging นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านจากข้อมูลผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ฟื้นบำรุงสัญญาณความอ่อนเยาว์ของผิวที่มองเห็นและก็รู้สึกได้ทั้งหมด สิบ ประการนะคะ ได้แก่ริ้วรอยตื้น ริ้วรอยลึก ความเปล่งปลั่งความกระจ่างใส สีผิวสม่ำเสมอ ผิวสัมผัสความยืดหยุ่น ความเต่งตึง ความกระชับ ความหย่อนคล้อย ด้วยเนื้อสัมผัสที่สดชื่นกว่า แล้วก็ห่อหุ้มผิวกว่าที่เคยนะคะ ช่วยซึมซาบลงสู่ผิวได้ในทันทีนะคะ ซึ่งจากที่เบนทดลองใช้ทั้งหมด เจ็ด วันเนี่ย ก็บอกได้เลยว่า texture ของเนื้อ serum เขาเนี่ยดีมากนะคะ คือทาไปแล้วซึมค่อนข้างไว คือไม่ได้แบบทาแล้วปุ๊บยังไม่ทันนวดก็หาย แต่หมายความว่าคือนวดนวดไปผิวก็จะค่อยๆซึมเนื้อ serum ลงไปนะคะ แล้วก็พอนวดเสร็จครบเจ็ด step ปุ๊บ เจ้าเนื้อ serum ก็ซึมลงสู่ผิวหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะลงบำรุงในขั้นตอนต่อๆไปได้เลยนะคะ ตัวที่สองนะคะ Advanced GÉNIFIQUE Yeux Light Pearl นะคะ ก็จะมาในขวดแก้วเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้เป็น dropper นะคะ ข้างบนจะมีความพิเศษคือเขาจะมาพร้อม applicator ที่เป็น light pearl แบบนี้นะคะ เป็นโลหะนะคะ ทรงหยดน้ำหรือทรงไข่มุกนะคะ ซึ่ง ตรงข้อต่อเนี่ยเขามีความยืดหยุ่นนะคะ มีความยืดหยุ่นดึงๆได้นะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถนวดไปบนผิวรอบดวงตาได้โดยที่ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ทำให้แบบรู้สึกว่ามันกดแรงเกินไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ทางแบรนด์เขาก็เคลมว่าช่วยในเรื่อง anti aging เหมือนกัน แต่ว่าเป็นผิวรอบดวงตานะคะ ช่วยบำรุงรอบดวงตาให้ดูกระชับนะคะ แล้วก็ดูกลมโตขึ้น ทั้งยังช่วยปรับผิวรอบดวงตาให้ดูกระจ่างใสขึ้นในทันทีนะคะ ริ้วรอยบริเวณถุงใต้ตาดูลดเลือนลง แล้วก็ผิวรอบดวงตาดูเนียนชุ่มชื้นขึ้นเปล่งปลั่งคืนความมีชีวิตชีวาจะรู้สึกได้ในทันทีนะคะ ซึ่งจากที่เบลได้ทดลองใช้มาทั้งหมด เจ็ด วันเหมือนกันนะคะ เบลก็รู้สึกว่าเออตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เนี่ย เจ้าหัวนวดตัวนี้นะคะ เขาก็จะแบบเย็นๆนะ นวดไปแล้วก็แบบสบายผิวนะคะ รู้สึกว่าโอ๊ยชอบจังเลยนะคะ เนื้อ serum เนี่ยเขาจะไม่ได้ซึมไวเท่าตัว Advanced GÉNIFIQUE Serum ที่ทาหน้านะคะ แต่ว่าเขาก็จะแบบอยู่บนผิวจนจนเรานวดไปเรื่อยๆจนเราแบบพอใจแล้ว แล้วเราก็ใช้มือเนี่ยลูบปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันก็จะซึมหายไปนะคะ แล้วก็ผิวรอบดวงตาเนี่ยจากที่แห้งๆนะคะ มันก็ดูชุ่มชื้นขึ้นจริงๆสำหรับวิธีการใช้ Lancôme Advanced GÉNIFIQUE Serum นะคะ ก็มีทั้งหมด เจ็ด step ตามนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ warm เนื้อผลิตภัณฑ์บนฝ่ามือก่อนนะคะ จากนั้นก็ลูบจากแก้มทั้งสองข้างออกไปด้านข้างทั้งสองนะคะ ขั้นตอนที่สาม ลงผลิตภัณฑ์บริเวณหน้าผากนะคะ จากตรงกลางไปด้านข้างทั้งสองขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็ลงผลิตภัณฑ์บริเวณคางไล่ไปถึงข้างบนตรงหน้าผากให้ทั่วบริเวณนะคะ ขั้นตอนที่ห้า ก็ใช้ฝ่ามือนะคะลูบบริเวณจมูกแล้วก็ส่วนที่เหลือ ส่วนขั้นตอนที่หกเนี่ยเราใช้มือทั้งสองข้างที่อุ่นๆนะคะ กดเนื้อผลิตภัณฑ์ลงบนผิวหน้าให้ทั่วนะคะ เพื่อให้ซึมซาบลงสู่ผิวได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่เจ็ดให้เราลูบไล้ผลิตภัณฑ์ที่เหลือบริเวณคางเนี่ยลงไปถึงจนคอ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ serum ที่เหลือเนี่ยซึมซาบลงสู่ผิวทั่วกันรอบด้านนะคะ เราลง serum ทั่วหน้าแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูแลรอบดวงตากันบ้างนะคะ นี่คือขั้นตอนวิธีการใช้ Advanced GÉNIFIQUE Yeux Light Pearl นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด step เหมือนกันนะคะ ทำตามนี้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เตรียมเนื้อ serum ให้มีปริมาณที่พอเหมาะโดยการปาดเจ้า light pearl บริเวณปากขวดเป็นวงกลมนะคะ เพื่อไม่ให้ serum เนี่ยเยอะเกินไปนะคะ ขั้นตอนที่สอง ทา serum เคลื่อนอุปกรณ์เป็นบริเวณโค้งบนเปลือกตาด้านบนนะคะก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปาดซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะคะ ขั้นตอนที่สาม ก็เช่นกันค่ะ แต่ว่าย้ายมาบริเวณใต้เปลือกตาด้านล่างนะคะขั้นตอนที่สี่ เพื่อเป็นการลดรอยบวมนะคะ เราก็จะหมุนหัวนวดเป็นเกลียววงเล็กๆ บริเวณใต้ตา หมุนๆๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้า เคลื่อนอุปกรณ์ขึ้นลงบริเวณร่องริ้วรอยที่เราต้องการจะลดนะคะ อย่างเช่นของเบลจะมีตรงหัวตานะคะ แล้วก็หางตา ขั้นตอนที่หก เพื่อให้ตาดูเปิดกว้างขึ้นนะคะ ก็กดจุดบริเวณ plumping point หรือว่าบริเวณหัวตาด้านบนและด้านล่างนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ด ปิดท้ายด้วยการใช้ปลายนิ้วกดลงเบาๆที่หางตาค่ะ โอเค แล้วก็รู้วิธีการใช้ Advanced GÉNIFIQUE ทั้งสองตัวไปแล้วนะคะ เบลก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวบ้างนะ ว่า เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกว่าเพื่อที่ผลที่ได้เนี่ยจะชัดเจนที่สุด เบลก็จะตัด skincare ทุกอย่างที่เคยใช้เนี่ยออกหมดเลยนะคะ ก็จะเหลือไว้แต่เจลล้างหน้าตัวเดิม ซึ่งเป็นแบบสูตรอ่อนโยนนะคะ แล้วก็พอล้างหน้าเสร็จเนี่ย เราก็จะเช็ดด้วยโทนเนอร์แบบที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ลง Advanced GÉNIFIQUE Serum นะคะ ตัวขวดสีดำนะ แล้วก็พอลงตาม เจ็ด step เรียบร้อยใช่ไหมคะ เบลก็จะมานวดรอบดวงตาด้วย Advanced GÉNIFIQUE Yeux Light Pearl นะคะ ซึ่งพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เบลก็จะเพิ่ม Moisturizer ตัวที่เคยใช้อยู่เนี่ยเข้าไป ซึ่ง Moisturizer ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องเดียวเลย คือเรื่องความชุ่มชื้น คือไม่ได้ช่วยเรื่องอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นผลที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าเป็นผลที่มาจาก Lancôme Advanced GÉNIFIQUE แน่นอน สำหรับความรู้สึกจากที่ได้ใช้นะคะ แล้วก็จากผลการทดลองที่ได้ใช้เนี่ย ขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะคะว่าเดิมทีเนี่ยเบลเป็นคนที่เป็นผิวผสมนะคะ แล้วก็ยังไม่มีร่องหรือริ้วรอย รอยย่นเลยลึกจนเห็นได้ชัดนะคะ แต่ว่าปัญหาหลักๆของเบลคือผิวมันจะโทรมนะคะ แล้วก็ช่วงที่ทำงานหนักมากๆเนี่ยผิวจะโทรมง่ายจนเห็นได้ชัด อย่างเช่นรูปแรกเลย before เนี่ย ก็จะเห็นว่าหน้าเบลเนี่ยตรงช่วงแก้มค่อนข้างหยาบนะคะ แล้วก็รูขุมขนเปิดกว้างนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ แล้วก็เหมือนทาแป้งไปแล้วแบบแป้งมันลอยออกมานะคะ ทีนี้พอได้ลองใช้ Advanced GÉNIFIQUE Serum นะคะ ครั้งแรกที่ใช้เลยเนี่ยแล้วรู้สึกว่าผิวมันนุ่มขึ้นทันทีนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนเติมน้ำให้ผิวในทันที แล้วก็ หลังจากที่ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ดูในรูปก็จะเห็นว่าเออรูขุมขนตรงเนี้ยมันแบบกระชับขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็โดยรวมเนี่ยหน้าก็ดูกระจ่างใสขึ้น คือดูสดชื่นขึ้นไม่โทรมเหมือนวันแรกแล้วนะคะเอ่อจริงๆใน เจ็ด วันมันเป็นเวลาที่สั้นมากนะคะ ก็อาจจะยังบอกไม่ได้ว่ามันสามารถเอ่อช่วยทำให้รอยตื้นขึ้นได้ขนาดไหนนะคะ แต่ในเรื่องความชุ่มชื้น ความเต่งตึงเปล่งปลั่งสดใสนะคะ หน้าไม่โทรมเนี่ยช่วยได้จริงๆนะคะ ส่วน Advanced GÉNIFIQUE Yeux Light Pearl นะคะ ที่นวดรอบดวงตานะคะ แล้วก็ได้ใช้มาทั้งหมด เจ็ด วันเหมือนกันนะคะ ก็นวดทุกวันตาม step ของเขาเลยนะคะ ก็นวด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 นะคะ ก็ขณะที่ใช้งานครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเจ้าแบบ Light Pearl ตัวเนี้ยมันทำให้ใต้ตาเรารู้สึกแบบเย็นนะคะ แล้วก็ที่บวมๆอ่ะมันยุบลงนะคะ แล้วก็ ที่รู้สึกได้ในครั้งแรกนะ คือความชุ่มชื้นใต้ดวงตานะคะ ผิวตรงเนี้ยเวลาเวลาที่เราผิวโทรมๆอะค่ะ จะรู้สึกว่าใต้ตาเราแห้งมากนะคะ แต่พอทาไปแล้วมันรู้สึกแบบเออมันชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ ทาคอนซีลเลอร์ติดดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ที่มันบวมๆอ่ะมันยุบลง พอผ่านไป สี่ วันนะคะ ครึ่งทางก็รู้สึกว่าร่องพวกรอยที่ชัดๆตรงนี้นะคะ รอยที่ใต้ตาตรงเนี้ยมันก็รู้สึกแบบเหมือนตื้นขึ้นแบบจางลงนิดๆนะคะ แต่มันไม่ได้เห็นชัดมากนะ คือเรารู้ถ้าเกิดว่าเรามองใกล้ๆอาจจะเห็น สำหรับ overall แล้วนะคะ ก็จากเวลาแค่ เจ็ด วันสั้นๆเท่านั้นนะคะ ก็เท่าที่ได้ทดลองใช้มาเนี่ย ก็เห็นว่าเอ่อมันเห็นผลนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่ผิวจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จริงๆตั้งแต่วันแรกที่ใช้แล้วล่ะ คือ serum ทั้งสองตัวเนี่ย ให้ feeling ที่ดีในการใช้งานนะคะ นวดไปแล้วก็ซึมไว แล้วก็กลิ่นไม่แรงนะคะ คือโอเคมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับผลที่เห็นชัดๆสำหรับเบลเลยนะ ก็คือในเรื่องของความไบรท์กระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดอาการโทรมของหน้า ถึงแม้ว่าจะทำงานหนักเหมือนเดิม เครียดเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ แต่ผิวดูดีขึ้นนะ แล้วก็ ผิวสามารถอุ้มน้ำได้ดีขึ้น กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น ทำให้แต่งหน้าติดดีขึ้นด้วยนะคะ จากวันแรกๆจะเห็นเลยว่าแบบแต่งหน้าไปแล้วแป้งไม่ค่อยเกาะหลุดระหว่างวันบ่อยนะคะ หลุดง่ายนะคะ แต่พอใช้เจ้าตัวนี้ไปเจ็ดวันรู้สึกว่าแบบเออผิวมัน แป้งมันเกาะกับผิวดีขึ้นเนียนขึ้น แล้วก็ทนขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องริ้วรอยต่างๆ ผิวเบลเองเนี่ยเดิมทีไม่ได้มีร่องหรือว่ารอยย่นหรืออะไรที่เห็นได้ชัด ซึ่งจริงๆเจ็ดวันก็อาจจะยังบอกไม่ได้นะคะ ต้องดูกันยาวๆกันอีกทีเนาะ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆสำหรับเอ่อ GÉNIFIQUE Yeux Light Pearl นะคะ คือเขาช่วยลดรอยบวมต่างๆใต้ตาได้ด้วย แล้วก็รอยบวมตรงเปลือกตาได้ด้วย คือเบลเป็นคนที่ตาชั้นเดียวนะคะ แล้วก็เอ่อพอใช้ตัวเนี้ยมันช่วยให้ ตาข้างบนเนี่ยมันยุบลงนะคะ ทำให้ตาไม่ดูเต่งดูบวมนะคะ ก็โอเคมากๆ ก็เป็นว่าเบลก็คงจะใช้สองขวดนี้ต่อจนหมดนะคะ และเดี๋ยวดูกันอีกทีนะว่าได้ซื้อต่อหรือเปล่านะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้จาก Lancome ประเทศไทยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเบลจะได้เป็นหนึ่งในสามผู้โชคดีนะคะ ในรอบสุดท้ายนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย